สวัสดีครับ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับดีอาร์ตในถกหนังหลังดูนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวซีรีส์จากทาง Netflix ที่มีชื่อเรื่องว่า Brand New Cherry Flavor นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงสักเท่าไหร่ ในบ้านเรานะครับ แต่ผมค่อนข้างแนะนำเลยเป็นซีรีส์ที่ น่าสนใจมากๆนะครับผม โดยเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้กำกับหนังหน้าใหม่ไฟแรงที่มีชื่อว่าลิซ่าโนวานะครับ เธอเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในวงการ Hollywood โดยการชักชวนของผู้กำกับรุ่นใหญ่เบอร์หนึ่งแต่แล้ว หนังของเธอก็กลับถูกขโมยผลงานไปโดยผู้กำกับที่พยายามจะดันเธอคนนี้นั่นแหละครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เกิดความแค้นกับลิซ่ามากๆนะครับ เธอก็เลยไปพึ่งคุณไสยกับหมอไสยศาสตร์คนหนึ่งนะครับให้เล่นของใส่ผู้กำกับคนนี้ โดยการที่ลิซ่าได้เข้าไปพัวพันกับแวดวงไสยศาสตร์เนี่ยทำให้เธอพบเจอเรื่องราวที่ประหลาดต่างๆ นานามากมายนะครับ และผลสรุปของเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามชมได้ใน Brand New Cherry Flavor ทาง Netflix ครับผม หลังจากที่ผมดูซีรีส์เรื่องนี้จบผมก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจมากๆ มีสไตล์ค่อนข้างโดดเด่น และมีวิธีการเล่าเรื่องที่ น่าสนใจมากๆนะครับผม โดยซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมดจำนวน 8 ตอนนะครับ ระยะเวลาของแต่ละตอนเนี่ยก็จะสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ โดยซีรีส์ทั่วไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีเวลา standard ยืนพื้นของมันอยู่ บางเรื่องก็ 40 นาทีต่อตอน บางเรื่องก็ 50 นาทีต่อตอนนะครับ แต่สำหรับเรื่องเนี้ยเหมือนจะยืนพื้นที่ 40 นาทีนะครับผม แต่ว่าบางตอนเนี่ยก็สั้นไปเหลือ 20 กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ มันจะมีความแกว่งสั้นยาวของแต่ละตอนเนี่ยไม่เท่ากันมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างน่าสนใจและมันค่อนข้างเข้ากับวิธีการเล่าเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะครับผม โดยช่วงแรกของซีรีส์เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ซีรีส์พาเราไปเห็น production ต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นการจัดฉากจัดแสงมุมกล้องอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำออกมาแล้วมันสอดคล้องกับการเล่าเรื่องช่วงต้นของซีรีส์ได้ดีมากๆนะครับ ช่วงที่ทำให้เรารู้จักลิซ่าโนวาและการเข้าไปในวงการ Hollywood ของเธอเนี่ยจนไปถึงการเข้าไปในโลกไสยศาสตร์เนี่ยมันสอดคล้องกับการใช้มุมกล้องที่ประหลาดประหลาด weird weird ที่เราจะไม่ได้เห็นในซีรีส์เรื่องอื่นๆ ส่วนนี้ผมค่อนข้างประทับใจมากนะครับ พอมาช่วงกลางของซีรีส์เนี่ยความน่าสนใจด้านมุมกล้องอะไรจะลดลง แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องการนำพาตัวละครลิซ่าเนี่ยไปเข้าสู่เส้นเรื่องหลักเนี่ยทำได้น่าสนใจและสนุกมากๆ มีจุดพลิกผันของตัวละครค่อนข้างเยอะ และมีตัวละครหลาย ๆ ตัวเสริมเข้ามาทำให้เรื่องราวน่าสนใจ ขึ้นมากๆนะครับผมส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมชอบมากที่สุดของซีรีส์แล้วนะฮะจนมาถึงช่วงท้ายของซีรีส์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะธรรมดาไปหน่อยถ้าเทียบกับช่วงต้นและช่วงกลางนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงต้นกับช่วงกลางเนี่ยเราได้เห็นลีลาการเล่าเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้แบบว่าเท่มากจ้าบมากนะครับจนทำให้ช่วงท้ายของซีรีส์เนี่ยมันรู้สึกธรรมดาไปซะงั้นครับทั้งที่ตอนท้ายเนี่ยถ้าเทียบกับซีรีส์เรื่องอื่นๆหรือหนังอะไรเนี่ย มันค่อนข้างเท่มากเลยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า dynamic เนี่ยมันไปโดดเด่นช่วงกลางกับช่วงต้นค่อนข้างมากทำให้ ช่วงท้ายเนี่ย ดูจืดลงนิดหน่อยนะครับทั้งที่มาตรฐานของซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังดีอยู่นะครับผม ส่วนทางด้านอื่นๆเนี่ยทางด้านการแสดงเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนถ่ายทอดออกมา ได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ dynamic ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า บทที่ซีรีส์เรื่องนี้เขียนออกมามันทำให้เคมีของแต่ละตัวละครมันเกิดความแบบ เข้ากันแต่ว่าประหลาดแปลกๆแต่ก็สนุกดีเหมาะกับความเป็นไสยศาสตร์ความงงๆที่เราไม่เข้าใจโลกของไสยศาสตร์ที่ซีรีส์เรื่องนี้ได้นำเสนอมาผมว่ามันแปลกแต่ว่ามันค่อนข้างเข้ากับบริบทของซีรีส์มากๆเลยนะครับผมส่วนนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ไปลองดู มันจะมีจุดเซอร์ไพรส์ของแต่ละตัวละครที่แบบว่าฮะ งงอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับตลอดเวลาที่ซีรีส์ดำเนินไปซึ่งเป็นส่วนที่ผมว่า มันจ้าบมันเจ๋งมากไม่เคยเห็นในซีรีส์เรื่องอื่นๆเลยนะฮะ โดยรวมนะครับซีรีส์เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างแปลกใหม่ถ้าใครอยากเสพงานซีรีส์ที่มีความโดดเด่นมีสไตล์ชัดเจนวิธีการเล่าเรื่องแบบ เจ๋งๆเนี่ยผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับผมงานภาพของซีรีส์เรื่องนี้ก็ดีการวาง object ต่างๆ setting ต่างๆทำให้มันมีนัยยะสัญญะต่างๆเนี่ยซีรีส์ก็ทำได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ dynamic ของตัวละครก็อย่างที่บอกไปมันประหลาดมันเข้ากันมากๆนะครับผมโดยรวมนะซีรีส์เรื่องนี้ Brand New Cherry Flavor ผมขอให้ คะแนนไว้ที่ 8 เต็ม 10 ครับผม และทั้งหมดที่ผมพูดมาในคลิปนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมที่มีต่อซีรีส์เรื่องนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าใครดูมาแล้วมีความคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ผมดีอาร์ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และให้กำลังใจรายการถกหนังหลังดูด้วยกันกด Subscribe ติดตามช่องอาแหร๋ง Channel ไว้ด้วยนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม Peace.